ผลงาน
แต่เนาะพ่อน้อย
มีธรรมดาแค่ดูเครื่องก็น่าอร่อยแล้วจ้า
ผลงานพ่อน้อย
เพราะมันผงชูรสเด้อพี่น้อง
ป๊าดสิได้จักหมกมื้อนี้ฮะแม่เขาเบื่อมันแตกแล้วเลย
มกโหมกไซเสื้อบีมันครับพี่น้องนี่
พิเศษบ่ครับพ่อ
แม่นลูกพิเศษ
เฮ้ยนี่ติปลาค้าวเป็นจั่งซี้ติครับพี่น้อง
พูดอะ มกน่ากินบ่ครับพี่น้อง
เฮียนนี่มีแต่เกาหลีเด้อพี่น้อง <laughs> คนเกาหลีนอน
นี่มงยักเบ็ดพี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งเอาโลด
ไว้เฮ้อ สวัสดีก่อน
ผู้ใดสิอยากได้เกี่ยวเกี่ยวก็เอาเบ็ดพ่อน้อย
นี่มันเกี่ยวเข้าได้เบ็ดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับ
ถอดออกแน่แว่นตาน่ะ
เมื่อนี้พ่อน้อยซอยเดิมยักเบ็ดครับเคยจะแล้วแล้วล่ะ
กิเลอ
แม่ปางเพิ่นว่าเฮ้อไปโคปลาเฮ้อสะก่อนเท่าเพิ่นว่าอย่ามุกปลาสู้กินละ ละมกหนึ่งปลาค้าวครับพี่น้องมื้อนี้ หามีทันได้เอ็ดโคอยู่
เอายกโซ่กันน่ะเฒ่าเคอๆกันน่ะ
เอ๊ะ ไว้เฮ้อยักขึ้นมันแล้วก่อน ยัก 3-4 บาทก็ได้แล้วนี่
ป๊าด
คือ
คือกระดอกกระเดี่ยแท
แล้วก็อันผู้เฒ่าเสื้อตะเก่านะขจรบ่
้ จักแล้ว
อันอยู่เรื่องหูนะไหมผู้เฒ่าผู้ไทยตะเก่าได้ดิ
ผู้ไทยก็ว่าขจร
ตรงเลงขจรล่ะเพิ่นฮ้อง ห้าเธอแล้วบ่ 4 5เด้ครับพี่น้อง
ดีมากพี่น้อง
ดงเบ็ด จักเบอร์เท่าเลยลืมถามน้องนุชผู้เพิ่นเอาเฮอครับแฟนครับอยู่ร้านขายเบ็ด
คอ คอกอบักพร้าวนั่น
แต่ก็ใช้ อันนี้ของ พี่น้อง FC แฟนครับเพิ่นส่งมาจากประเทศนอกนี่ เอามายักกัน เบิดก็เลยบัดนี้เอาเลยเอาอันของอัน น้องนุชเพิ่นเอาเฮอมาโฆษณานำสายลีด
เจ้าก็อวยทางเลขมันขึ้นนะแม่เฒ่า
แต่ว่าแฟนคลับเพิ่นว่าสายเพิ่นเลยก็ลืม เป็นตัวอังกฤษย่อๆดอกพอน้อยก็ลืมเสียละอ่านอยู่ตอนนั้น
บ่เก่งภาษาอังกฤษพี่น้อง
โอ้แต่ว่าเมื่อวานนี้หาดสองหลังเพิ่นได้ครับเมื่อวานนี้
มื้อเช้าเด้คันมื้อเช้าบ่ได้ขาดหลุด
เมื่อเช้านี้ เบ็ดซีเกเดหาไม่ได้เอามาให้เบิ่งสิ แต่รุ่นน้องตัวนี้ครับมีแม่นเบอร์นี้ครับน้อยกว่านี้นิดนึง เหยียดออกมาคือเกี่ยวปลารดนี่แหละ ไปเห็นแต่น้ำติงเวิบเวิบโอ้ยเป็น
เอา
รุดแต่เหิงในกระไขสนรุดต่อหน้าต่อตา
เจ้าเขาไปเฮ็ดปลา
เดี๋ยวจักเบ็ดทำแล้วกันเด้อยังละเป็ดเอ็ดโคปลาครับพี่น้องโคปลาให้ยายปางมกสู่กินก่อน
ยังอีกจักหลัง
สวัสดีค่ะ ชายลูกสาวพ่อน้อยจ้ะ จะรับบทพิธีกรสำหรับเมนูในค่ำคืนนี้จ้ะ
ในตอนเที่ยงตอนเช้าค่ะไม่ใช่ค่ำคืนนี้
<laughs> เอาค่ะสองตายายค่ะ
กำลังเก่งแล้วครับพี่น้องละเอ็ดหมกปลาครับ
<chuckles>
ยกกับพี่น้องเบิ่งอีกรอบกันเด้อ
เหมือนโอ้อ่างอ่าง
นี่ ผลงาน
อ่างแต่เนาะพ่อน้อย
มีธรรมดา
พ่อน้อย กับลูกเขยเมื่อคืนนี้ละ
ธรรมดาเด้อพ่อน้อย เอาโน่แดงๆคือ
นี่ก็ละมกสู่พี่น้องกินแล้วก็ละแบ่งไปอีสานบ้านดงน้อยนำได้ครับนี่
จ้า
ฮะเก็บกันเด้อบาดนี้
พ่อจะเอ็ดแบบเป็นชิ้นบ่
แม่น ออกเป็นฝานเป็นโมงแล้วก็เป็นชิ้นฮะ
มันบ่ซ้ำหน่อยโพดบ่เฒ่าเดี๋ยวข่อยเอาซ้ำเหลือมมาให้
น้อยโพดบ่อันนี้
ย่านน้อยคือเราว่า
อ่ะพ่อเอาวางใส่นี่ก่อนก็ได้
มันสิคนยากไหมเฒ่า
เอ๊บ
จ้ะจ้ะแล้วแต่แม่
บ่แม่นหยังดอกเด้
โอ้มื้อนี้เรามี
เลยจ้ะ
ยามเฮาคนน่ะมันสิคนยาก
เฮอบี เรามีเฮอบีมันเตะดอกครับพี่น้องต้องเอาบีมันออกก่อน
หมกแต่หนังท้องให้ชายกินได้บ่
นี่ <laughs> ไม่พี่น้องก็ละเยอะมา
<laughs>
กินน้ำเดียวนี่ละกินน้ำกัน
ห่ามันเซาวิน
ตับแล้วมันนี่เฮาใหญ่กว่าตับไก่อยู่ได้ดู
ตับปลาของแท้แน่นอน
บีปลาค้าวนี่มันขมหวานดีนะครับพี่น้อง
จักมันแปลว่าอิหยังขมหวาน
ผมแซ่บแล้วนี่ดิเห็นมันเรามีเฮมันแตะดู
สิเหรอ
นี่ดิขอรออยู่
เอา เอ้ย พ่อน้อยเลาสมหวังแล้วจ้าในปี
เอา มาใส่ไปทางคุณ
2020
กำลังตั้งใจหาอีกเรื่อยๆแหละครับพี่น้อง พยายามละ
ในที่สุดเราก็ได้เจอ
เป็นช็อตเด็ดบ่
<laughs>
ก็ตำข้าวเบียร์ไว้ก่อนเด้อ
ปลาใหญ่มันต้องใจเย็นๆจังหน่อยเด้อ
เดี๋ยวให้เฒ่าพ่อคั่วจักหน่อยก่อนจ้ะ
เราเอโค
อันนี้
ตำมาให้แม่
เดี๋ยวฟ้าวคุณแม่มาอธิบายก่อนนี่
เจ้าฟ้าวเดี๋ยว
คุณแม่เตรียมผักหยัง
เอานี่ใส่
เอ๊ะเผลอ
เดี๋ยวนี่ใส่โคกไว้จะเข้า
โอ้
เออแม่
เอาอธิบายเองก็ได้
ใส่ข้าวเบื่อได้หลายบ่ใจ
แม่นมันจั่งคุยจั่งเหนียวตุ้ยๆอันผักก็จะมีหัวหอมแดงกระเทียมต้นหอมตะไคร้
โอ้
บักเขือเคียน้อย ผักอีตู่แล้วก็ใบบักกูดจ้ะแล้วก็มื้อนี้ใส่พริกแห้งจ้ะ
พริกแห้งแล้วมันจั่งแซ่บพี่น้อง
เดี๋ยวให้เฒ่าพ่อคั่วปลาแล้วแล้วจั่งมาเบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อจ้า
ปลาโอนครับ
มีไขมันบ่พ่อ
มีค่อยมันหลายดิลูกปลา
แต่มันก็แซ่บ
มีน้อยๆไม่มีละบุกเลยนะ
เก็บ พ่อเก็บหนวดไปเป็นที่ระลึก
ซอยเด้อหนวดมัน อังแล้วบ่
กล้องมันล้วนว่ะ
กล่องก็โลน อันนี้แม่ก็สิตำข้าวเบื่อจ้ะ
ตำ
ข้าวสารเหนียวแช่น้ำ
ข้าวสารเหนียวแช่น้ำตำไว้
ยามอันหมกแล้วมันจั่งอั่วรั่วเข้ากัน
พอบ่ใส่ตำพออยู่ดอกเนาะ
พออยู่ดอกพออยู่ดอก ระหว่างเฒ่าพ่อคั่วปลา
จักพากันเฮ็ดอิหยังเด้อพี่น้อง
กำลังออกชิ้นส่วนครับพี่น้อง
เฒ่าแม่ก็สิหั่นเครื่องจ้ะ
แผนกเครื่องปรุงทางนั้น
สบายเลยทรายมื้อนี้ทรายเป็นตากล้อง
ว่าไม่เอ็ดโคโง่ตัวละหมื่นลูก
เป็นใดเฒ่าพ่อ
คักแต่ลูก
<laughs>
เมื่อเช้านี้คันมันมีรูดนี่โหย
มื้อนั้นก็แม่นเจ้าเด้อหมกหนู
คักคือเดียว
เดกล่อง
มื้อนี้เฒ่าแม่บอกว่า เฒ่าพ่อบ่ต้องมาบงการการปรุง
โอ้เตีย <laughs> โอ้เราเอารัดไว้เลยบ่ แน่นอนแล้ววะเอาได้
เจ้าอย่ามายุ่งกับข้อยแล้ววะ
เราขอเป็นฝ่ายผลิต กินก่อนแล้วยังละ
อีสานบ้านดงน้อยถ้ากินเด้อจ้ะ
ซับอีกทีนึง
<coughs> อยากให้เจ้าแม่สับตะไคร้กัน
โอ้เหี่ยวมันคามือโอ้
ฮะ
อ้าวตายแล้วเนาะ
เมื่อคืนนี่เอาหลายแผลเด้เมื่อคืนนี่พอไป
ตายละ
จับโชว์พี่น้องเบิ่งว่าบาดมือ
เอาเผ็ด
เออ ตามสเต็ปเลยมันนี่มีคัดสถาได้มันนี่
ที่เลยแม่
ทำนี่แหละเนาะ
อีกจังหน่อยแม่บ่พอเด้ ปลาหลาย
กระเพาะ
เอานูสุกๆอันนี้ใส่น้ำมากัน
กระเพาะ ปลาของแท้ไหมลูก
เชื่อ
นี่
เฮ้ยถ้าพอเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆไว้แล้วจ้ะ
ก็ จิ้นพอดีงามๆนะครับพี่น้องหมดนะแต่หนังท้องซ้ำฝ่ามือนี่
เออมันจะห่อง่ายนั่นแหละ
ขนาดผ่าไปครึ่งนึงเลย
สะมันทำไม
เดมือมาเกื้อเลยได้เท่า
อ่ะ สะใหญ่
อ้าว อันเท่านี้ก็มือสั่นก็ได้จักเป็นจังใด
เออแล้วเดมาหอยคือมีดแท้วะ
บางมื้อก็ครอบครัวอบอุ่นบางมื้อก็ครอบครัวอุกอั่ง
อบอุ่นเด้อพี่น้องเบิ่งหล่น เบิ่งเตาหล่น
สองเฒ่าในตำนาน
มันแข็งตัวนี้
ใส่อันงอมัน <laughs> มื้อคืนเราใส่ถังน้ำแข็ง
ฟานนี่จะท่อนกันเนาะ
ล็อกกุญแจอย่างดีหมดแล้วจ้ะ
มันไก่เข็ง
ย้านปลาค้าวเหี่ย
มันสิพลาดบ่
ย้านโดดออก <laughs>
มกมัดโตเลยครับพี่น้องมึง
นะมันจั่งได้กินหลายคน
หมกตัวพี่น้องเฮาหลายเนาะ
พี่พันน้องกินน้ำ แฟนครับกันมาเด้อมากินน้ำกัน มันอยู่ตามเนื้อ
เอาตำยายตำ เดี๋ยวไล่แมงวันให้
ระเบิดระเบิดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> สองเฒ่า <laughs>
น้อยถ้าหัวฟูก็เบาให้
เอา ตำหยังต่อไป
ผักอีตูพี่น้องเพราะว่าผักอีตูมันเฒ่าแม่เนาะ เดี๋ยวมันสิเป็นก้างมารวยกล้วยขวาง
คนละย้อนมัน
แม่ยายปางก็เจ็บแอวพี่น้อง
เจ็บเอวเราก็ต้องมานั่งเฮ็ดให้ลูกกิน
แม่น เฮ็ดตัวเป็นแม่เนาะ
โอ้น่าสงสารซะเหลือเกิน
ทำหน้าที่แม่บ่ยากดอกลูกเอาสิ่งตอบแทนให้แม่ก็ได้
ไปๆหนูพาไปซื้อทองวันนี้แหละแม่
วันอาทิตย์เขาหยุด
เอ้าร้านทองปิดวันอาทิตย์ติ
แม่น
ผู้ใดวะ
หมดประเทศ
ให้ดอกจักเปี้ยงหนึ่ง
เปี้ยงเปี้ยง ฟ้าผ่าเปี้ยง มาเด้อพานหำเอ้ยมนตีหน่อย100 โล
บัดตานี้
บัดทานี้
ก็เอาเครื่องลงมาใส่ปลาจ้ะ พ่อกันได้ตัวหน้านี่ให้กฐินหน่อยเด้อ
<laughs> ไอ้ตัว
ตอนนี้กฐินใหญ่เอาก่อนเด้อพี่น้อง
ตอนนี้พ่อเกษตรใหญ่ทื่นก่อนละ
เป็นไดพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ เครื่องแน่นจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้องมัน บ่แม่นสาวสีมาเองเด้อบัดนี้
ข้าวเบื่อแม่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อลงมาเลย
อันนี้ว่ามันสิเฮ็ดข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดข้าวเบื่อ
แค่ดูเครื่องก็น่าอร่อยแล้วจ้า
บ่แม่นผงชูรสเด้อพี่น้อง
นี่ขออนุญาตเอ็นมกพิเศษนี่เด้อครับเนี่ย
เอาลงมาเท่า
เอาเราจะเอพิเศษ
เอาลงน้ำเดียวไม่ได้เพราะว่ามันมี
เออเดี๋ยว
บีมันละเตะพุ่น
สิเอาเครื่องมันสิเหลือ
เออพี่น้องเบิ่งก่อนบีปลาค้าว
คือสีชมพู
บีบักใหญ่เลยเด้ครับพี่น้อง โอ้ย หวานแซ่บได้ลูกเอ้ย
โอ้ยขมอย่าว่าหวาน
โอ้ยพ่อเคยกินมาแล้ว
แล้วแต่
ตามใบตามใบ
แม่ปาดผักลงให้หมดค่ะ หมกปลาต้องใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ มันสิได้สมปล่อย
นัว นัวนัว
มันสิเพิ่มความแซ่บไปอีกรูปแบบหนึ่งจ้ะ
หอมจ่อยๆเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ลูกโดดนั่นสาดลงลูกโดด
พี่น้อง
พอรุ่นเรามัก
สองเที่ยวเหมือนเด้อพี่น้อง
ใส่หมดโลดนั่น
บัดที่นี่เด้อพี่น้อง
บักพริกเราบ่อึดดอก
แห้งมาก
จะแยงอยู่นี่ล่ะจ้ะ
แดง แดงๆนะมะ แดงไปเด้อพี่น้อง
เอาปลาใส่ อ้าว ขั้นตอนต่อไป
เพราะว่าใส่ข้าวเบื่อจักหน่อยดูบางหันตำเกลือนะ
แหน่
เอามันจังอันนั้นก็เลยใส่เกลือใส่เกลือหลายแล้วพี่น้องจองหนึ่งพุ่นละ
ผงชูรสอะหมดกระปุกนั่นล่ะแม่
โอ้มีได้ดิลูก
ผู้ใดแพ้ผงชูรสก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง
ขอคัดจังให้คันสุดรส
<laughs>
บ่ใส่หลายดอกผงชูรสนัวข้าวเบียร์ละ
แสดงว่าเราลอยใจที่เขาเบีย
บ่ คันนี้แม่ใส่ข้าวเบื่อบ่ใส่ผงชูรสหลายเด้อจ้ะ
เอาปลาแดกหนักๆ
จัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้องมาเบิ่งโลดปลาแดกแม่ปาง
แม่ก็ว่าเอาเขียวเคียนหน่วยจั่งซี้ใส่นำ
มาแย่ง
ยังอยู่นี่เด้ หีบตาก
แมงฮอนคือหลาย
เอาไปเท่า เอาเข็งไปโอ้เอาอัน
เอาโคกไป
เอาโคกไป
โอ้ เขียนคือเอาไปแล้วสิเนาะ
อันนั้นนำ
สามจองเนาะใช่เนาะ
เอาแล้วแต่แม่เด้อ
เพราะว่ามันจองหน่อย
โลดสีๆแล้วมันจั่งแซ่บ
สีมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี ที่หมกปลาค้าว ใส่อีกวะ น้อยดิบเนาะ
แม่น จั่งสิแซ่บ ผสมผสานกันไป
พอละมันสิสมบท คนเหรอเด้อพี่น้อง
วินเด้อพี่น้องเอ้ย คนให้เข้ากันจ้า ป๊าดสิได้จักหมกมื้อนี้ฮะแม่ข้าวเบื่อมันแตกอย่างเลยโอ้
พ่อใหญ่น้อย เจ้าไปหาหางตองามๆมาไว้เด้อ
เป็นหยัง
หัวเจ้าเนี่ย
โอ้
หมกหัวพ่อไง
ได้เลย
หัว
หัวปลา
หัวฝา
เออ
หัวเจ้าว่าซั่นว่าพี่น้องแม่ปางก็
อันนี้หมกพิเศษจ้ะ หมกหัวให้พ่อ ใส่บีใส่อะไรใส่เครื่องใน
ละ
ใส่เรดาร์เรดาร์มันอยู่ไสแม่
เออว่าหันแค่ความปล่อยอยู่
ผู้มักสายขมได้ยังกินน้ำได้
เอ็ดสองหมกให้พ่อเสี่ยงนำหมกหนึ่ง
<laughs> ได้ตัวลูกขมหวานดีแท้เด้มันขมแซ่บ
ผมบานไทย
ขมแซ่บก็บีโง่ไหม
แม่นี่หัวหรือหนังท้องมัน
หัวตัวนั้นดิ
ติ
ขอให้เบิ่งก็ได้
อย่าพรากหนังท้องไปจากฉัน แม่ยังบ่เอาเรดาร์ลงอยู่
จังว่านี่แหละ มันหักแล้วนี่เด้
ทะเลเป็นเรดาร์
หนวดมัน
โอ้
นี่ไงนี่ไงแม่หัว
ป๊าดมันได้หลายปานนี้บ่หัวมัน
ว่าให้เป็นกิโลเกือบกิโล
นั่นน่ะ
นี่เรดาร์มันจ้ะ เอาบักพริกลูกโดดใส่ให้เลาเนาะหมดแล้วมั้งแม่พอแล้วเอาลูกโดดมาใส่ให้พ่อหน่อย
พอจั่งใด
อันนี้อิหยังนี่ใบพัด
ไหวพาดมันแนวมันพาไป
เสร็จพิธีผสมแล้วจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ฮอด20หมก
บ่ฮอดก็บ่ฮอดตั่ว
ก็สิงึดอยู่ล่ะวะ
ก็ได้แหล้วลูก
เอานะ <laughs> อีพ่อเลาบงการมาว่าให้ได้เด้อแม่
เออสั้นก็ละมีครูพี่น้องดิ
เริ่มเลยแล้วไม่คูละเอียดเฮาคู
ได้กินน้ำเดียวก็
คนละตอนก็แซ่บแล้วเด้อเฒ่า
เออก็นั่นละ
นั่นน่ะ ทางที่หาเว้า
ตำราผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเอ็ดนั่นเลยเฮายังได้กินเหิงกินได้ปลาคอใหญ่มา
หัวมันจะใส่
ลูกโดดอย่าลืมใส่เด้อแม่พอแล้วพอแล้วอย่าเฮ็ดห่อใหญ่
เพิ่นก็เลยเฉลยคำแนะนำที่แรกก็นึกว่าเก็บใส่ตู้เย็นไว้บ่ยังได้กินเหิงบัดนั้นมีแม่นเด้ลูกเพิ่นก็ว่าปันพี่ปันน้องบัดนี้ยามเพิ่นได้เพิ่นก็แบ่งมาให้กินก็เลยได้กินเหิงบัดนี้ได้กินโดน
มันเป็นแนวเลย อ๋อ เออมื้อนี้ตัดผมแล้วคือหล่อแท้วะ
อ๋อคนหน้าตาดีว่านั่นแหละ
<laughs> โอ๊ยแฮ่งวินอยู่
เว้าไปซื้อหรอวะพอน้อยก็ได้เว้าวันลูกก็ซื้อนี่ล่ะ
เป็นความหวัง
อันนี้ห่อที่สองจ้ะ เดี๋ยวจั่งสิมานับสู่เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าว่าได้จักห่อ ของเฒ่าพ่อนี่สอง
บ่สอง
หมกหัว
บ่สองกระสาม
<laughs>
ใหญ่กระดอนเนาะ
บีมันบ่ทันแตกเดะพ่อ
แตกแล้ว
แตกแล้วบ่
คนไปคนมาแตก
แกแล้ววะ
อื้อ ขมแท้
โอ้ได้การเลย
อ้าว
โอ้อันเอาซึ่งซ้อนเดียวมีได้ครับพี่น้อง <laughs> มกแล้วแล้วเด้ ลงไปค้ำโคโยมันได้สองซึ่งเลยครับ23มกครับพี่น้อง
2 โล 3 ขีดได้23หมกจ้ะ
คือขีดละมกมกละขีด นะตั้งไว้นี่ก่อนเนาะ แต่ว่าถาดนี้มันอยู่ถึงเนาะ
อืม
เอามีตรงนี้ไปได้นี่ถาดเดียวนี่แหละ ตรงนี้ไปต่ำอยู่พอได้อยู่เท่านี้ เดี๋ยวถือไฟมือค่อยยุบลง เตับ เตับเลยนีบเลยฮะ
เอา ไม้กินแห้ว
ฮะคือเขามีอยู่เด้
ห้าที่เริ่มมันละรุดหัน
นั่นดี
อืม เอา
โอ้แน่นอนบ่ เอาถาดนี้เห็นก่อนเอาไปนี่มีที่ข้างมออยู่หรอ
ทางหลังทางหลัง
ระเบิดระเบิดอยู่นี่
ข้างแล้วหรอว่าบางหันเอาลงมาล่นตอง ตองมีพ่อพี่น้องไงได้ไปหาตองอีก
ขนาดอะไรแต่จ้ะ
นึ่งสุกแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็ให้อ้ายตั้มเอาเมือส่ง บ้านดงน้อยจ้ะ
แล้วเนาะมันไอ้นกนั่นนะเด้
ไปขึ้นข้างเถอะพ่อ
บ่มีมันสุกแล้วบ่พี่น้องหนึ่งมามันจะเคยชั่วโมงละ50 นาทีน่าจะได้แล้วล่ะ มาเปิดเบิ่งกันนะลูก
พอแล้วเปิดมาใส่ถือ <laughs> มันร้อน
โอ้บ่เอาสินะพอละเปิดเบิ่ง แต่ว่าเปิดเบิ่งชั้นล่างนี่ละก่อน
ด้านบนนั่นหนึ่งไว้
ชั้นบนละค้างไว้ต่อครับเราชั้นล่างมากินก่อน
สิบ่สุกอยู่บ่
ขั้นตอนยุบนะนี่ว่ามันมีพลาดแล้วพอ
ตรงแล้วไหน นั่นแหละเจ้าของคนฟัง
โอ้ย
โอ้น้ำก็แห้งพอดี
<laughs>
<laughs> เกือบตัวดิ
แม่ เกือบเป็นใหม่
ไปไป
รุดวิดรุดวิด
สวัสดีครับ
อู้งานเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์มาเสิร์ฟก่อนเด้อบาน
แม่ตำหยังแม่
แก้วตัวเขาให้จำแก้วเนาะ
ตำเจียวมาเกาะจำนำตัวลูก
อ๋อ เสียจานอยู่เสียเท่าพอ
เสื้อจานได้เห็นขนาดดี
จ้ะ
อืมมาแล้ว
อันนี้มกโหมกไซเสื้อบีมันครับพี่น้องนี่
พิเศษบ่ครับพ่อ
แมนลูกพิเศษ
เฮ้ยนี่ดิปลาค้าวเป็นจั่งซี้ติครับพี่น้อง
พูด
หมก
น่ากินบ่ครับพี่น้องหอมห่วยห่วย อันนี้ม
เอาวะ
กเนื้อมันครับอันนี้ เนื้อป่า
ตายอยู่
อยู่ตลาดเพิ่นขายโลละจักบาทนี่ครับปลาค้าวนี่ครับพ่อ
อันนี้ ใส่คัดไว้สองไม้
อืมอ๋อมี
เดี๋ยวสงสัย หาเธอเป็นอัน เก็บไว้ครับพี่น้องนำ เบิ่งหาเบิ่งอันไม้เดียว
อ๋อ ครับ
<laughs> เพิ่นมีพิเศษนะนี่
จักหมกเนาะครับ
23มกลูก
โอ้ย
ปลาตัวเดียว
คักอีหลีครับ นี่
พุ่นนะโอ้ย้งามบ่น่ากินบ่ครับพี่น้อง
เอ ย เบิ่งครับหอมบ่ครับพี่น้อง
ได้การได้การ
ไปๆครับบัดนี้ครับบ่เว้าหลายยายห่าง
มื้อนี้เสิร์นมนตรีน้อย100 โลมากินข้าวนำ
ครับช่
โอ้ส่องดังอยู่
ด้วยมื้อนี้
องดังช่องใหญ่ครับผม
นี่ละพันผมมาหา มนตรีน้อย100 โลนำ
โอ้มีพิเศษพร้อมบ่
นี่พิเศษครับนี่มกเซอร์บีเซอร์ไซ
นั่นน่ะพิเศษหมู่เจ้ากินเลยพิเศษ
ครับโอ้โหเซอร์ไซเซอร์บีโอ้ยบีปลาค้าวสุดยอดเด้อพี่น้อง
มาแล้ว โอ้สวัสดีครับ
อันไอ้ตั้มใจสิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้
มาเด้อครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
หมกนี่คือให้พอเสี่ยงเด้อ
กินม้วนกิน
มากินข้าวเที่ยงเด้อบาดนี้หมกปลาค้าวครับมื้อนี้
อืม ม้วน
ว่ามันละแซ่บอยู่แล้วเนาะหมกปลามีท่านได้ซิมเน้น
แซ่บบ่
เจอแตะปลาเก็ดมาโดนนะ
เจอปลาหนังได้มื้อนี้
เจอปลาหนังเนี่ยบัด
นี่เด้อมันยังมีรสลำๆ
เอา เอาถือแก้ว
เดี๋ยวซิมตัวนี้กันเด้อ
เอาซิมตัวนั้นก่อนก็ได้
แก้ว เป็นไรหมกปังเนี่ยปัง
แซ่บนัว
อืม บานน้ำยั่งนี่แซ่บเนาะ
คือแซ่บแต่มัน ผักกับมันบ่มีบ่เท่ามื้อ
บ่ไม่ต้องกลับ
บ่เอาอดผักกับจังมื้อเนาะ
สมุนไพรอยู่ในนี่ล่ะ
ไอ้บานเนาะขมอยู่
ไม่เหมือนกันละ
ลองเบิ่งลองเบิ่งพอดีพอ
บ่ อำลำนี่บ่
แม่นขมหวานซั่นเด้
คมหวานเลยมัน
ครับ แม่กินแบบ
แม่นความลุงบ่
อืม
เออแต่ว่าหมกมันสิขมเฮ็ดให้พอเสี่ยงโดยเฉพาะ
ขมนิดเดียวนึงเนาะ
คือให้เลาเลยไปฮอดนี่คือให้เลารับผิดชอบหมกนั้น
บ่ใส่บ่กลับน้ำจำบ่
ฮะให้กำลังอยู่บ่
เอาได้ใส่จำกลับ ได้จำกันได้
เอาคนให้กำลังก็สิคะ
บ่ได้จำกลับได้จำกันได้จำบ่ยาก ใส่ได้อยู่นี่เลย
โอ้โหมาอีกแล้วเนี่ย
อยากหยัง
โอ้ยมีแนวยากได้ล่ะลูก
บ่เจ้าเวียนหัวอยู่ไหมใช่
ใต้น่ะเมารถใต้ไปบ่ได้ความหมายอะใต้อยากไปอยู่ใต้เมารถ
พอดี กินนี่แล้วต้องสิกลับอีสานบ้านน้องน้อยต่อครับพี่น้อง
อ้าว กำลังจะถึงแล้ว
อ๋อลูกสาวเพิ่นโทรนำนะ น้ำขิง
เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังออกไป
พอดีว่าใส่
ข้าวอยู่แซ่บมาเลย
อันนั้นเนื้อปลามันเป็น
แซ่บคักครับ
มันขุ่ย
อีสานบ้านดงน้อยก็สิได้แซ่บนำเฮาแล้ว อดใจรออีกบ่กี่ชั่วโมง
ลองเบิ่งเด้อลูก
ครับ
เราต้องการหยัง
เราต้องการเล่นโทรศัพท์ลูกสาว
โอ้
เขาทำน้ำเจ้านั่นบ่
แมงครับ
นะลองอันมินิเซอร์บีมึงนะมันเป็นรสชาติเลย
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บ
แซ่บบ่มัน
แซ่บนัว
แซ่บอยู่
ป้าปรุงเทื่อเดียวจบเด้อ
อันนี้บ่ได้ใช้ข้าวเบียร์เป็นบ่นี่
ใช่ตัว
นิดหน่อยบ่
ใจเหี่ยนี่ล่ะ
นิดหน่อย
ลูกโดดนี่ขอซะเด้อ
เอาไหมครับ
ถ้าไหนใจเหมือนเราใส่ข้าวเบียร์เนาะ
โอ้แซ่บเลยกับแซ่บเนาะ
ใส่บอกแม่เลยว่าใจละลาย
จำเจียวมะกอกมาเสิร์ฟน้ำโอ้
ไอ้ทำนี่แหละมันจะใส่ข้าวเบียร์หลายๆ
ยอดเลยมัน
โอ้เผ็ดอยู่ตัวนี้เนาะ
ว้าย
อย่าลืมเอาสูตรไปให้แม่ย่าเด้อ
ครับ
ไปแต่งไว้บัดนี้เลย
เกือบลืม
โตมื้อก่อนนั่นจักโลของลุงน้อย
บ่พอโล
อันนั้นบ่พอโลแม่นบ่แปลว่าปลาค้าวมันกำลังเริ่มกินเนาะ
บ่ บ่ได้สั่งคือว่าวางหา6ขีดนี่ละ
อืม
ถ้าบอกพอว่ามันส่งลูกกระจอกมาก่อน เดี๋ยวแม่มันก็มา
มื้อแลงสิใส่เบ็ดอยู่บ่มัน
ว่าคือหนาวแท้ครับแล้วก็ลมแรงพร้อมเนาะจะแล่มลมเด้เรือย้านเรือล่ม
แม่นอยู่หรอก น้องมันแปดมันโล่งเลยมันเป็นคืนเนาะ
มันโล่ง
เพราะว่าให้ใส่ชูชีพ
โอ้ยพายเรืออยู่นำบัดหนองน้อยๆก็สิให้ใส่ชูชีพปานอยู่ทะเลพู้น
ทันตัว
กันไว้ก่อน
ตับมันเห่าตับไก่นี่ได้หมดเลย
กินแล้วบอกว่า
ตับปลาขาวนี่เด้จำนี่นะ
ไปใต้ซิมนะ ผมผักบ่
เอา ว่าแล้วพ่อบอกเลยว่าผมหวานเลยเนาะ
บ่มี บ่มีรสขมหน่อยๆนึง
เป็นไหนใช่
อืม
จำหน่อยก็ดอเนาะมันบ่ฮู้รสชาติ
ยังหน่อยไปยังผมอยู่ อุ้ยแม่อย่าด้วยแม่
เขาบ่มักสายกลมไป
บ่ซ้ำกล้วยงัวเลยเนาะลูกทางขมอันนี้ขมกว่า
อ๋อ
ว่ามันบ่ลื่นกันเด้ความขมก็ได้เนาะ
กล้วยงัวขมกว่าอะไร
ฮะ
บ่ลื่นกันเด้ล่ะ
ผมอายผม
นั่นจำบ่ถูกหม้องใส่ลองหม้องมันขมมันก็น่าเถอะ
เหมือนจะจำน้ำมัน
ข่อยเฮ็ดให้มันแตกหมดเด้อ ว่ามันข่อยเฮ็ดแตก
ผมไปปะเนี่ย
ข่อยคน
โอ้
พอดีนิดๆพอดีติดลิ้นนี่ล่ะความขม
โอ้แซ่บครับพี่น้องหมกปลาค้าวนี่สุดยอด
นัวบ่มัน
พอดีเลย
ปลาแดกสามจองเนาะ
สามคืน
สามเครื่อง ก็ต้องมีผู้ใดมาขัดขานเด้
เอาพอแล้วซิมบางตัวนี้
เอา
ยังไม่ทัน
กระเพาะมันดุ
ของแท้
จวกจวกใส่จวกใส่เลยติปลาแดก
เอาไปจอง
รับรองว่ายำกึบๆดีเด้
ใช้ปลาแดกหนักๆม้วนคันหมกนั่นหมกนี่เนาะ
ครับกระเพาะปลาค้าวหน่อยให้ซิมพี่น้อง
มันคมเลย
แล้วก็เอาบักพริกแห้ง
แซ่บได้ลูก หนาก็ไตไก่อยู่
เอาบักพริกแห้ง
แต่เก่าเพิ่นก็ว่าบ่ให้เด็กน้อยกินมันหน้าดำหน้าลายลุงน้อย
เขาหมดละ
นี่เฒ่ามาแล้วพี่น้อง
ผมชอบเป็นน้อยๆแล้วละบัดนี้
ลุงก็ดื่มตึกพอ
อืม อย่ากินไตเด้อตีไก่ก็
สูบปลาได้ครับบ่สูบปลา
มีแต่ปลาข้อน้อย
โอ้ครับครับ
ปลาบ่ใหญ่บ่
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไล
พอดีงาม
หมกปลาเพียวๆมันบ่เบิด
ค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับ ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ฟางทั้งมนตรีน้อยร้อยโลครับวันนี้ก็ขอฝากสองหลานนำหน่อยเด้อครับมนตรีน้อยร้อยโลเฮาทั้ง
ก็ดีทั้งได้กินปลาข้าวทั้ง
พ่อน้อยซอยเดิมล่ะครับ
ตั้งไหนหน่อยนี่ละจ้ะ
ได้ฝากช่องเลย
อีสานบ้านดงน้อยแล้วก็กระถินน้อยครับอุ้ยจูพัก ทุกอันทีมงานแล้วครับขอบคุณหลายๆครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ